ปลาอเวจี คืนนั้นฝนตกพรำๆ ทิดจวบตกลงใจว่าจะออกไปฟันปลา ครั้นจะไปคนเดียวก็กระไรอยู่ ว่าแล้วก็จุดบุหรี่จากใบจากดูดวาบวาบ คว้าตะข้องคล้องเอวให้มั่นเหมาะ จากนั้นก็ออกไปชวนทิดอ่ำเพื่อนรักที่เคยบวชเรียนมาด้วยกันเมื่อครั้งยังหนุ่มๆ
ไปวะอำ ไปฟันปลากัน คืนนี้คงได้หลาย
ทิดจวบชวน
จะดีเหรอวะ ข้ากลัวฟ้ามันแรง
อ่ำออกความเห็น
ไม่หรอกนะที่เราจะไปไม่ใช่ทุ่งโล่ง จะกลัวอะไรกับฟ้า ถ้าฟ้าจะลงก็ลงต้นไม้ใหญ่ละนะไม่ลงหัวเราหรอก
จวบเสริมความมั่นใจ
เอาวะ เอาไงเอากัน
อ่ำว่าตามกัน เพียงแค่นั้นสองหนุ่มซึ่งต่างคนต่างก็ยังไม่มีลูกแต่มีเมียด้วยกันทั้งคู่ ก็ออกมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก เพราะทางด้านตะวันตกนั้นพวกเขามองเห็นแสงไฟฉายลิบๆอยู่ตามริมทุ่ง นั่นหมายความว่าทางทิศนั้นมีคนออกไปฟันปลากันแล้ว การออกไปอีกทิศหรือทางตรงกันข้ามกันย่อมจะได้ปลามากกว่า ทั้งคู่คิดกันแบบนั้น พลางขยับไฟฉายหาปลาชนิดติดหน้าผากให้แน่นขึ้น เพราะฝนตกลงพรำๆ แบบนั้นไฟฉายแบบคาดหน้าผากอาจจะเลื่อนหลุดจากหน้าผากได้ง่ายๆ ทางที่ดี เอาให้มั่นไม่เลื่อนหลุดไว้ก่อนย่อมดีที่สุด หลังลำประโดงบ้านผู้ใหญ่สินนั้นปลาชุมนัก ปลาขนาดกลางขนาดเล็กมีมาให้ฟันให้จับไม่ขาดช่วง เล่นเอาสองหนุ่มหน้าบานเพราะได้ปลากลับบ้านเยอะแน่งวดนี้ ดีว่าข้องที่เอามาด้วยนั้นขนาดมันใหญ่พอใช้ เลยมีที่เหลือพอใส่ปลาได้ไม่น้อย ถ้ายังได้เยอะๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็คงต้องเดือดร้อนหวายร้อยพวงปลาอีกนั่นแหละ คิดไปคิดมามีแต่ได้กับได้ ฟันปลาไปเรื่อยๆ กระทั่งอำเห็นปลาตัวใหญ่อยู่ตรงหน้า เลยรีบเดินตามหวังจะจับให้ได้ พอหลุดมือก็เรียกจวบมาช่วยกัน
เฮ้ยจวบ มาช่วยทางนี้หน่อยวะ ตัวใหญ่เชียว กำลังจะได้อยู่แล้ว ดันหลุดมือซะได้
ไม่พูดเปล่าแต่อำยังคงส่องไฟมองหาในช่วงที่น้ำตื้นขึ้นมาเรื่อยๆ จนเหลือแต่โคลน
เอาว่ะได้ตัวแล้ว
จวบได้ปลาที่หลุดจากมืออ่ำแล้ว มันใหญ่จริงๆ ไอ้ปลาตัวนั้นไม่ใช่ปลาดุกปลาช่อน แต่เป็นปลาไหลตัวใหญ่เกือบเท่าท้องแขนของทิดจวบ และตัวมันดำปิดปีแถมมีขนตามตัวด้วย เมื่อสองคนมองหน้ากันก็ตีหน้าไม่ถูก เพราะไม่เคยเห็นปลาไหลประหลาดขนาดนั้นมาก่อน แต่ถึงอย่างไรก็จับมันใส่ข้องเอาไว้ก่อน จับมันทั้งเป็นๆอย่างนั้นแหละ ยังไม่ต้องฆ่ามัน ฝนพรำยังไม่ทันขาดช่วง ทิดอ่ำก็จับปลาไหลหน้าตาประหลาดประหลาดได้อีกมากมายจากแหล่งน้ำปนโคลน คืนนั้นมีปลาไหลขนาดใหญ่ขนขึ้นท่วมตัวมาให้จับอีกสี่ตัว รวมไอ้ตัวดำปีขนดกตัวแรกเข้าไปด้วยก็เป็นห้าตัวพอดิบพอดี พอเงยหน้าว่าจะถามกันว่าจะกลับหรือยัง ฟ้าก็แลบแลบแลบขึ้นมา ทำให้ทั้งสองเริ่มรู้สึกตัวว่าตัวเองต่างก็ล่วงล้ำเข้าไปฟันปลากันในย่านลำน้ำเล็กๆ ที่ตื้นเขินและเป็นสายน้ำเก่าๆ ที่ติดกับป่าช้าของวัดร้างแห่งหนึ่ง ฟ้าแลบอีกระยะ ทั้งสองก็ตัดสินใจว่ากลับบ้านก่อนดีกว่า คืนนี้ได้ปลาเยอะแล้ว หนาวก็หนาว แค่นี้ก็พอกินพอใช้แล้ว ส่วนไอ้ปลาไหลหน้าประหลาดประหลาดจะเอาไปขายที่ตลาดกันดีกว่า เผื่อจะมีใครอยากกินปลาพิลึกแบบนั้น ดึกคืนนั้นทิดจวบแยกกับทิดอ่ำแล้วก็เอาปลาไหลทั้งหมดกลับบ้านไปด้วย กะว่าพรุ่งนี้ค่อยไปตลาดด้วยกันเพื่อเอาปลาไปขาย ได้เงินมาจะได้แบ่งกัน ทิดจวบโยนปลาไหลตัวเขื่องทั้งห้าลงในโอ่ง เสียงพวกมันดิ้นกันขลุกขลักประหลาดนัก เมียทิดจวบถึงกับสอบถามว่าปลาอะไรกันน่ะพี่ เสียงมันดิ้นราวกับชกโอ่งให้แตกอย่างนั้น ทิดจวบได้แต่หัวเราะหึหึแล้วก็หลับไป ปลานรกพวกนั้นดิ้นขลุกขลักกันทั้งคืน พวกมันคงรู้ชะตากรรมว่าวันรุ่งขึ้นคงโดนเอาไปขายที่ตลาดแน่ๆ วันรุ่งขึ้น ปลาทั้งหมดถูกเหมาเอาไปหมดจากครอบครัวหนึ่ง ซึ่งรู้สึกพอใจที่ได้เห็นปลาไหลตัวใหญ่ขนาดนั้น พวกเขาไม่รังเกียจไอ้ปลาไหลสีดำสนิทตัวใหญ่ที่มีขนขึ้นประปรายตามลำตัวของมัน แถมยังมีหูโผล่มาให้เห็นจนดูราวกับเป็นพังพร อ่ำกับจวบแบ่งเงินกันแล้วก็เจียดเงินไปซื้อของที่ต้องการ และสัญญากันว่าถ้าฝนตกพรำๆจะออกไปจับปลาด้วยกันอีก เพราะปลามันขึ้นผิดปกติ และพวกเขาตกลงจะไปยังจุดที่ได้ปลาไหลหน้าประหลาดประหลาดเมื่อคืนก่อนอีกครั้ง กล่าวถึงครอบครัวที่ซื้อปลาไหลประหลาดทั้งห้าตัวติดมือกลับบ้านไป แม้จะรู้สึกว่าปลาไหลมันน่าประหลาดประหลาด แต่ก็เอาไปฆ่าและทำอาหารกันอย่างที่ต้องการ ปลาไหลใหญ่พวกนั้นทำอาหารได้หลายอย่าง พวกเขากินกันอย่างอร็ดอร่อยสมราคาที่ซื้อมา และเพียงไม่ทันได้ซดน้ำแก้ติดคอ ทั้งหมดก็ดิ้นน้ำลายฟูมปากชักกระตุกต่อหน้าต่อตากันและกันพวกเขาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะอาหารเป็นพิษยังไม่ทันที่จะได้ออกไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านท้ายที่สุดทุกคนที่กินปลาไหลประหลาดเหล่านั้นก็ตายกันยกครัวไม่เว้นแม้แต่หมาที่มากินสำรับกับข้าวที่เจ้าของนอนตายน้ำลายฟูมปากไปสักพักด้วย ข่าวลือเรื่องปลาประหลาดฆ่าคนกลายเป็นข่าวหึงไปทั่วหมู่บ้านแต่ไม่มีใครแน่ใจว่าปลานั้นเป็นปลาของใครเพราะคนที่มาซื้อปลาไปนั้นเป็นคนต่างหมู่บ้านถือว่าซื้อของไปแล้วก็แล้วกันไปจวบกับอ่ำไม่ทันได้ยินข่าวลือก็ต้องออกไปจับปลากันแล้วเพราะคืนนั้นฝนตกพรำเป็นใจดีเหลือเกินทั้งสองเดินท่อมๆไปตามลำน้ำสายเก่าและล่วงเข้าสู่ดินแดนป่าช้าเก่าของวัดร้างแห่งหนึ่งเข้าจนได้แม้จะรู้ว่าเป็นวัดร้างแต่ทั้งคู่ก็หวาดหวาดขึ้นมาเป็นคราวๆน้ำที่เอ่อท้นท่วมป่าช้าของวัดทำให้ศพไร้ญาติที่ถูกฝังอยู่ในผืนดินเริ่มถูกเกลี่ยออกมาดินแถวนั้นสภาพดีพอใช้ที่จะรักษาศพให้ไม่เน่าเปื่อยผุพังไปหมดส่วนใหญ่ยังคงมีสภาพเป็นร่างให้มองเห็นได้ถนัดตาเมื่อน้ำท่วมมากขึ้นศพเหล่านั้นก็หลุดออกมาคลุกอยู่กับดินริมชายน้ำและกลายเป็นอาหารของปลาต่างๆที่อยู่รายรอบบริเวณป่าช้าร้างแห่งนั้นตอนแรกทิดอ่ำและทิดจวบไม่ทันได้สังเกตนักเพราะมัวแต่ไล่จับปลาจำนวนมากที่มากินอาหารพอไฟฉายที่ติดหน้าผากส่องไปเห็นซากศพเน่าๆที่กลายเป็นอาหารของปลาไหลและปลาประหลาดประหลาดแถบนั้นที่มักจะมีร่างกายใหญ่อวบเกินปลาธรรมดาเข้าให้เท่านั้นก็ถึงกับผงะถอยหลังไปหลายก้าวจวบถึงกับอึ้ง
เฮ้ยอามอะไรกันวะนี่
พูดพลางหยิบปลาตัวอ้วนๆตัวหนึ่งขึ้นมาอย่างง่ายดายปากของมันยังติดเนื้อศพอยู่หมับๆ
เอ็งก็อย่าแพร่งพรายไปสิ ปลามันมากินเนื้อพวกนี้มันถึงได้ตัวใหญ่อวบ พวกนี้เอาไปขายได้ราคาดีนะ
อ่ำบอกทั้งสองรู้สึกสนุกปนสยองอยากได้ปลาก็อยากได้กลัวก็กลัวเพราะรู้ตัวอยู่ว่าตอนนี้กำลังล่วงล้ำอาณาเขตป่าช้าวัดร้างอยู่แต่ก็ใจดีสู้ผีเพราะไม่เคยได้ข่าวว่าผีที่วัดร้างแห่งนี้เคยไปหลอกหลอนใครๆที่ไหนกัน
เอ้า จับให้ได้อีกสักสองสามโลค่อยกลับบ้านนะอำ พรุ่งนี้จะได้เงินติดกระเป๋ากลับบ้านเยอะๆ
จวบย้ำกับเพื่อน
ตามนั้นเลยเพื่อน
อ่ำคล้อยตามหนุ่มใหญ่ทั้งคู่จับปลาขนาดใหญ่กันจนง่วนไปหมดได้ปลาตามที่ต้องการเยอะแยะจนกระทั่งมาพบปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งเอาหัวมุดดินอยู่ทิดจวบเอาสองมือจับโคนหางปลาแน่นเพราะกลัวปลาจะมุดหนีลงไปฝังอยู่ในดินทีนี้ล่ะยิ่งจับยากเข้าไปใหญ่
อำโว้ย มาช่วยกูหน่อย
ทิดจวบรวบโคนหางปลาแน่นๆยิ่งสาวไปที่ตัวปลาเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้ว่ามันมีขนาดใหญ่มากขึ้นเท่านั้นจากขนาดที่คิดว่าพอๆกับท้องแขนของทิดจวบนั้นทำไปทำมาน่าจะมีขนาดใหญ่พอๆกับต้นขาเข้าให้เสียแล้วยิ่งคิดว่าขนาดใหญ่แบบนี้ยิ่งต้องมานะเอาออกมาจากหลุมโคลนให้ได้ก็ยิ่งเกิดแรงฮึดอย่างเอาชนะปลา ทิดอ่ำมาช่วยอีกแรงหนึ่งสองคนรู้ขนาดปลาแล้วได้แต่ยิ้มให้กันและกันพวกเขาคาดว่าปลาตัวนี้ต้องใหญ่พอๆกับปลายี่สกขนาดใหญ่และคงมีลำตัวใหญ่พอๆกับเอวของพวกเขาแน่ๆไอ้เจ้าปลานรกนี่ก็ปักหัวจิกดินแน่นนัก
เอาวะ กูจะใช้ฉมวกใหญ่เกี่ยวกันก็แล้วกัน
ทิดจวบบอกเพื่อนพลางขยับฉมวกใหญ่ไปมา
เฮ้ย ขืนทำแบบนั้นเดี๋ยวฉมวกเกี่ยวท้องปลาไส้แตกกันพอดี ประเดี๋ยวจะไม่ได้ราคาดีนะจวบ
เป็นเสียงเตือนจากเพื่อนรัก
เอางั้นก็งัดมันขึ้นมาให้ได้สิวะ คืนเย่อกันแบบนี้พรุ่งนี้เช้าก็ยังไม่ได้ตัว ดีไม่ดีเราหมดแรงเสียก่อน
ทิดจวบเร่ง ไม่ว่าจะดึงเท่าไหร่ก็เอาปลาไม่ออกจากรูที่มันมุดหัวอยู่ท้ายที่สุดทิดจวบคิดว่าได้ศพปลาก็ยังดีกว่าไม่ได้ปลาติดมือกลับไปว่าแล้วเขาก็แทงฉมวกเข้าที่ท้องปลาขนาดใหญ่เท่าบั้นเอวนั้นทันที
โอ้ย กูเจ็บโว้ย
เสียงร้องลั่นดังมาจากที่ไหนไกลๆ
อำ เอ็งหูฝาดเหมือนข้าหรือเปล่าวะ
จวบเหลือบมองตาไปรอบๆตัวอ่ำไม่พูดแต่พยักหน้ารับรู้ ทิดจวบแทงฉมวกลึกสุดเงี่ยงกะจะดึงปลายักษ์ออกจากรูดินให้ได้ชนิดฟันธงเด็ดขาดเสียที สิ้นเสียงฉมวกแทงฉับเสียงร้องลั่นดังขึ้นสวนมาทันทีว่า
โอ้ย ไอ้มนุษย์บ้า เจ็บนะโว้ย มึงทำกูแบบนี้กูเจ็บนะ
สองหนุ่มใหญ่มองหน้ากันแต่ทิดจวบไม่วายดึงฉมวกรั้งร่างปลาใหญ่ออกมาจากหลุมโคลนช้าๆปลาใหญ่ดิ้นขลุกขลักสะบัดน้ำและโคลนกระจายไปทั่วหน้าตาและเรือนร่างของคนทั้งสองพอต่างคนต่างเอามือปาดขี้โคลนที่ปิดตาออกก็เห็นภาพเบื้องหน้าที่ทำให้ตะลึงกันไปชั่วขณะ ภาพเบื้องหน้า ปลาใหญ่ตัวเท่าหน้าท้องของผู้ใหญ่นั้น เบื้องล่างคือปลาหนังเรียบแบบปลาสวายยักษ์ที่ดิ้นสะบัดหางเร่าๆส่วนท่อนบนของมันกลับมีรูปร่างของคนที่มีหัวเป็นชายแก่ผมยาวสยาย ถัดจากส่วนหัวเป็นส่วนอกของชายร่างแก่ ที่สีข้างของปลานรกมีฉมวกของทิดจวบปักคาเดอยู่ ปลาประหลาดเอื้อมมือที่เป็นกึ่งกึ่งครีบของมันออกมาดึงฉมวกออกจากร่างช้าๆ เลือดทะลักเป็นทาง ก่อนที่มันจะเปลี่ยนสีหน้าเป็นทะมึงทึง สะท้อนแสงไฟจากหน้าผากของสองหนุ่มที่ยืนตะลึงมองภาพเบื้องหน้าราวกับโดนสะกด
เฮ้ย
เฮ้ย สองหนุ่มร้องออกมาพร้อมกันเมื่อปลาหน้าคนนั้นทะมึงทึงทำตาดุ แยกเขี้ยวกว้าง เตรียมจะหันมางับขาทิดจวบเข้าให้ หนุ่มใหญ่สะดุ้งผาง กระโดดออกนอกทิศทางการกัดของปลาตาเฒ่าผมยาวทันที ครั้นปลายักษ์หน้าประหลาดหันไปจะกัดทิดอ่ำที่ยืนงงอยู่ มือของทิดอ่ำก็ไวทายาท เพราะคว้าเอาอีโต้สับปลาสับเข้าที่กลางแสกหน้า ปลาหน้าตาเฒ่านั้นสุดแรงเกิด
โอ้ย ไอ้อะ
เสียงปลานรกร้องแล้วด่า ก่อนจะดิ้นคลุกคลักจนดินโคลนกระจาย แล้วกระเสือกกระสนหายไปในแอ่งโคลนเบื้องหน้าของสองหนุ่มใหญ่ ไม่ต้องรอให้บอกซ้ำ ทั้งทิดอ่ำและทิดจวบต่างกระโจนพรวดเดียวขึ้นถึงฝั่งป่าช้า และวิ่งกลับบ้านไม่คิดชีวิต เหตุการณ์คราวนั้นทำให้ไม่มีใครกล้าออกไปฟันปลาในยามค่ำคืนอีกเลย แม้จะรู้ว่าปลานั้นขึ้นชุกชุมก็ตามที พวกชาวบ้านกลัวปลาผีตัวนั้นจะมาล้างแค้นแทนสองหนุ่ม ที่ย่ำยีเอามีดฟันหน้ามันจนเป็นแผลลึก ปลาธรรมดาพอสู้ได้ แต่ปลาจากนรกอเวจีที่ป่าช้าร้างแห่งนั้น ไม่มีใครหาญสู้